อ่าบรรยากาศยามเย็น วันที่ยี่สิบสองสิงหา หกเจ็ด อ่ะงัวขายเหลืออยู่ สองชุด อันนี้แม่ท้อง ท้องเจ็ดเดือนผสมโต ประกันตำหนิทุกอย่างเพศดำ ราคาหนาคอกสองหมื่นหนึ่งพัน ผู้ใดหยาหลายเอาไปเลี้ยง อ่างก็ถือว่าลึกดี สีจำปาเนาะสีนี่แต่ตัวจริงอะสีเข้มกว่านี้อยู่เขาถือแดด สองหมื่นหนึ่งพันราคาหนาคอกรถเอารถมาใส่เอาแต่ถ้าให้ส่งกะ ออกกันค่ารถ ตำนงตำนี้ประกันเบิด ประกันท้องเจ็ดเดือน อันนั้น แม่ลูกลูกตัวแม่ อันนี้ลูกเพิ่นหูหูนี่ แดงดี มีเตี่ยมอยู่ดากหน่อยนึง เตี่ยมขาวๆเห็นนี่หรอกเนาะ อันนั้นแม่เพิ่น สูงร้อยสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดใหญ่ น่าสิประมาณลูกหนึ่งลูกสองนี่แหละ ประกันตำนี้เบิด อันนี้ลูกเพิ่นนี่ อันนี้สองหมื่นแปด แม่ลูก ให้ลูกเพิ่นนี่ หาให้เบิ่ง สองหมื่นแปดพันลูกเพิ่น อันนั้นแม่ ลูกประมาณห้าเดือนยังกินนมอยู่ แม่ก็บ่มั่นใจว่าสมมาหรือขึ้นหรือยังนะแต่เพิ่นก็ยัง ผอมๆจักหน่อยอยู่ สูงร้อยสี่สิบแปดบวกลบ สีแดงดำนะ นั่นลูกเพิ่น สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็จังโทรมาเบิ่ง เว้าบ่เก่ง